หลานสาวจะกินไข่ตุ๋นขึ้นมาอีกแล้วเอาแล้วก็ตีไข่ตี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  ตีมันเข้าไป ตีด้วยความโมโหนะทุกคน ใส่ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวหน่อย แล้วก็ตี ผงชูรสหน่อย ก็ตี หืม ใส่น้ำตาลหน่อย จะใส่น้ำปลาก็กลัวจะเค็ม ไม่ต้องใส่เนาะ เดี๋ยวเอาน้ำมาหยอดหน่อย แล้วก็ตี เท่านี้ก็กินได้ แล้วก็ตั้งน้ำ ว้าย จ้ะ เอาฝามาปิดเลยนะจ๊ะ อึบ